อ๋อนี่เอาไปเผื่อเพื่อนหมดเลยนี่ตักอะไรให้เนี่ย
จับดีๆจับดี
อันนี้ของสามีค่ะ
อ๋อของสามีอ๋อจะ
ใส่เหลืองค่ะใส่
สายม่วงใช่ อ๋อ เอากลับไปดูที่กลับหลังนั้นกลับหลังนั้น
มันอยู่ได้เลย
กลับหลังนั้น อ๋อนี่เอาไปนี่ทั้งอยู่นี่เอาไปคนเดียวใช่ไหม คนครัวใช่ไหม คนครัวนะครัวได้ทุกอย่างนะได้ทุกเรื่องนะ
คนมีหม้อ
เอามีหม้อมาไว้ด้านหลังเลย เอาด้านหลังใช่ไหม เอาด้านหลังเลยทำอะไรทำด้านหลังนะ ไอ้รองเท้าถุงเท้ารองเท้าก็ผิดอยู่นะ ป้าผูกคอหน้าไปหลังหลังไปหน้าก็กูเวทนาใจกับพวกหมูนี่ อ้าว โอ้เชิญลูกเชิญลูก
เชิญเชิญเชิญลูกค่ะ
เชิญลูกเชิญลูก เอาต่อไปต่อไป อันนี้มัดนี่